วันนี้ครับก็จะพามาแยกประสาทครับผมครับเบสกลางแหลม อันนี้ก็คือความถี่ที่ชาวเครื่องเสียงควรรู้นะครับผมครับไม่รู้ไม่ได้ครับผมไม่รู้มีพังมีขาดแน่นอนครับตู้ตัวเนี้ย จะเป็นทั้งหมด3ย่านความถี่ครับเบสเนี่ยตู้ข้างล่างเนี่ยแล้วคนรู้ไหมว่าเสียงตึกตึกตักชนเสียงปึ๊กปึ๊กเนี่ยมาไหนนี่ตู้นี้ครับผมครับเป็นตัวที่พาเสียงตัวนั้นไปครับผมครับเสียงกลางคือดอกนี้นะครับผมครับเสียงกลางดอกเนี้ยเสียงกลางก็เสียงที่เราฟังคนร้องเสียง snare โป๊ะนั่นคือเสียงกลางเสียงแหลมล่ะตัวเนี้ยซิบซบเสียงแหบเสียงแฉตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าสำคัญกว่าทุกตัวนะครับผมครับตัวนี้ขาดเหลือแต่อันนี้ยังเปิดได้ครับผมครับตัวนี้ขาดเหลือแต่อันเนี้ยกับเนี้ยยังเปิดได้แต่ตัวนี้ขาด บอกเลยครับ จบไม่ต้องทำอะไรงานนั้นเปิดไม่ได้เลยเพราะว่าพวกเนี้ยมันไม่สามารถมาทำงานแทนตัวนี้ได้ครับผมครับตัวเนี้ยยังสามารถทำงานแทนเบสได้ถึงแม้ไม่ดีแต่มันก็ทำงานแทนได้เบสทำงานช่วยกลางแทนได้ไหมแทนได้ถึงไม่ดีแต่ทำงานแทนได้แต่เนี้ยทำงานแทนเพื่อนได้เห็นไหมครับมันอู้มากอันนี้ครับผมอู้มากครับทีนี้จะพาแยกประสาทกันครับเวลาเปิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าอะไรขาดอะไรพังครับผมครับไปมาชมครับผมครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมไปนำให้ทุกคน แฟดก่อนนะครับอันนี้ก็แฟดอันนี้ก็แฟด EQ ตัวนี้ก็แฟดนะครับผมครับเครื่องที่มีคอร์สก็พยายามปรับแฟดไปเลยนะครับไม่ใช่ปรับแฟดปรับความถี่ที่เราต้องการไปเลยคือความถี่ที่ผมล็อกไปให้นั่นเองครับผมครับทีเนี้ย ต่อมาครับเราก็เปิดขึ้นครับเนี่ย
มาย่อลงคนคือนอกเห็นแต่เจ้าผู้สาวห้องบ้านไห้เห็นแต่เจ้าผู้สาวห้องบ้าน
อันนี้คือเสียงปกติของมันนะครับทีเนี้ยถ้ามาขาดในความถี่แหละเห็นไหมครับ volume เนี่ยทำไมเขามีการแยกเบสกลางแหลมไหมครับเนี่ยเขาแยกให้นะครับเบสกลางแหลมแยกให้ที่ผมว่าน่ะถ้ามันขาดแหลมเราจะเป็นยังไงครับผมลดแหลมลงแล้วก็ลดแหลมที่คิวลงครับนี่ ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือ ความถี่ที่ขาดแหลมไหมครับแหลมเนี่ยเป็นความถี่ที่สำคัญมากถ้าแหลมขาดเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตจบครับผมไหมครับเนี่ย นี่ครับทีเนี้ย ถ้าเราขาดเบสล่ะครับถ้าเบสเป็นยังไงฟังเสียงเบสอาจจะฟังยากครับเพราะว่า ถ้าฟังด้วยลำโพงโทรศัพท์ผมลดเบสลงนะครับลดเบสลง
ขอเพลงนั้นอยากป่าลงหน้าตายข้าป่าพาแสดงใจตายทั้งหน้าลงปอนยังจะได้เห็นกินน้อยไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยเห็นกินน้อย
อันนี้ก็คือ กลางกับแหลมดังเบสไม่ดังครับฟังก่อนไหมครับกลางกับแหลมดังเบสไม่ดังครับผม
ก็ยังได้
ทีนี้ครับกลางแหลมขาดล่ะก็พยายามตั้งสติในการฟังความถี่นะครับผมครับ นะครับนี่ อันนี้มีเบสครับ ฟังออกกันไหมครับผมครับนี่ก็เป็นสามย่านความถี่ที่อันตรายครับผมทีนี้ผมจะบอกเทคนิคการเปิดเพลงอีกนะครับผมสำหรับใครที่ ยังเปิดเพลงแล้วแบบงงอยู่นะครับผมครับตัวเนี้ยเปิด
ใจไม่เคยสุด เกิดมา
คือแต่ละคนเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกันทางด้านเสียงครับอย่างคนที่ชอบเบสเนี่ยผมก็แนะนำตลอดว่า ลดกลางแหลมลงนะครับลดกลางแหลมลงนี่ก็ นี่ครับ เห็นไหมครับเบสนำไปหน้าแล้วทีเนี้ยใครชอบกลางแหลมล่ะ ลดเบสลงนี่ครับลดเบสลงครับนี่
ใจเฮามีดีจังตั้ง
เห็นไหมครับเนี่ยคือเทคนิคง่ายๆครับที่ทุกคนมองข้ามครับคือเอาง่ายความถี่ที่อันไหนที่เราไม่ชอบเนี่ยลดลงใช่ไหมครับความถี่ที่เราไม่ชอบเนี่ยเราไม่ชอบกลางแหลม เราก็ลดกลางแหลมลงครับ นี่ลดกลางแหลมลงครับไม่ใช่ว่าจะไปเร่งเบสใส่ครับผมนี่แหละเร่งเบสใส่ปุ๊บไม่ใช่ว่าแค่เราเบสทำงานกลางแหลมมาทำงานด้วยครับดูผมจะ boost เบสดูนะครับ คนชอบเบสใครชอบ boost ขึ้น boost ขึ้นครับดูเปิดดูครับ
สู้ ไม่เคยลบหลู่เรื่องคนเขาคน
เห็นไหมครับ
เขาไม่เกี่ยวกับสาว
นะครับจากเสียงที่ชัดเมื่อกี้หายไปทีนี้เบสล่ะลดกลางแหลมลงครับผมเปิดขึ้นดูว่าเป็นยังไงครับผม
เห็นก็เป็นคนใจคนจน
เห็นไหมครับเบสก็มีหัวดีมากขึ้นแล้วก็เสียงก็ดีมากขึ้นครับผมครับก่อนเปิดควรแยกความถี่ได้ว่าระบบของเราเนี่ยมันครบหรือเปล่าคือเอาง่ายเราจะถอด speaker ข้างหลังก็ได้เช่นเราเปิดขึ้นปั๊บนะครับนี่นะครับดูข้างหลังครับนี่ครับ นี่ครับนี่ เนี่ยเปิดปุ๊บเราก็เช็คแต่ละข้างเช็คข้างนี้ไหมครับแล้วก็ฟังดูว่ากลางแหลมครบไหมก็เช็คอันนี้ ฟังดูว่ากลางแหลมครบไหมครับเบสก็ มีครบไหมนี่ครบนี่ครับเนี่ยการเช็คดูต้องมาเช็คหลังตู้นี้นะครับสำหรับใครที่เก็บไว้นานครับเนี่ยถือว่าดังครบปกติก็สามารถ run ยาวได้เลยครับผมครับทีนี้ทำไมผมต้องให้ run ครบเพราะว่า ถ้ามันดังตู้เดียวเนี่ย power ก็ปล่อยวัตต์น้อย เห็นไหมครับกลางก็ปล่อยวัตต์น้อยด้วยเพราะว่า power ก็ปล่อยวัตต์ตามโอห์มของเสียงครับแค่ถ้าดังดอกเดียวเนี่ยความแรงเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ยคือปัญหาต้องเช็คระบบให้ดีแล้วก็แยกความถี่ของเสียงให้ดีครับผมครับประมาณนี้ครับผมครับก็นำเทคนิคจากนี้ไปใช้ดูครับผมขอบคุณครับ